สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ ผมริวจินนะครับ
ผมปังจากค่ายดูมันดีครับ
เออตอนนี้เราขึ้นชื่อหนุ่มฮอตแล้วนะคะสองคนยังไงสิเอาริวจินก่อนเลยเพราะว่างานกีฬาสีที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหเต็มแบบไทม์ไลน์ใน
<laughs> ครับผม
X เยอะมาก
อืม
เราเห็นไหมเราเห็นไหม
เห็นนะครับแต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่าแบบเยอะขนาดนั้นแบบ ครับผม
รู้สึกว่าริวจิน
เออ
พัฒนาตัวเองขึ้นมาครับแล้วก็
อ่า
ขอบคุณครับ
สาย
ในด้านไหนในด้านไหนฟังว่าในด้านไหน
คือแบบ ด้านการร้องเพลงครับผมแล้วก็การแสดงโชว์ครับในวัน
เออก็คือ performance วันนั้นคือดีเลย
ใช่ครับผมรวมถึงกีฬาก็
แต่ก่อนจะไป เออ
คือลงเกือบทุกกีฬาเลยใช่ไหมริวจิน
ใช่ครับ
ก็คือแบบ
เรียนทุกกีฬาได้
ประเด็นคือวันนั้นนะพอแบบว่าแบบกล้อง pan ไปที่เขาทุกคนบอกว่าแบบโอ้โหพระเอกอนิเมะมากยังไงซิเออ
น้องหล่อ น้องหล่อมากครับ
เรายังไงเรา
โอ้ ไม่ขนาดนั้นครับ
ต้องแบบยอมรับสิเพราะว่าเราแบบเออไม่ธรรมดาเหมือนกัน
<laughs> ไม่ผมธรรมดานี่แหละครับแบบสู้ๆพี่ในค่ายไม่ได้จริง
โห
เรากำลังเติบโต
ๆใช่ครับ
อ่าฮะแต่ว่า performance วันนั้นสรุปว่าคือยังไงคะกับแพทจินี่คือยังไม่ได้เป็น partner อ่ะพี่ยังไม่ยอมแพ้เรื่องนี้
ไม่ไม่ ไม่เป็นน้องชายครับน้องชาย
ตอนนี้เป็นน้องชายก่อน
ไม่ครับ
เป็นพี่น้องกันนี้เหรอ
ยังเป็นพี่น้องแต่ performance วันนั้นก็คือขึ้นโชว์ด้วยกันเฉยๆ
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าเล่นเล่นเดียวกันไงครับเป็น
เล่นเรื่องเดียวกันเราเล่นเป็นอะไรกันคะในเรื่อง
ใช่ครับ เล่นเป็น คู่กัดกันครับ
เล่นเป็นคู่กัดแต่ส่วนใหญ่เขาจะเริ่มจากคู่กัดกันทั้งนั้นเลยนะ
ใช่ครับ
เห็นพ่อครูกับน้องเขมไหมเขาก็เริ่มจากคู่กัดนะ
งั้นเราต้องไปรอดูแล้วกันนะครับ
อ่าเปิดกล้องยังเปิดกล้องยัง
ใช่ครับ <laughs> ยังครับแต่ใกล้แล้วครับใกล้แล้วใกล้
อ้าวจริงเหรอทำไมถึงเซนเขาบอกเปิดกล้องแล้ว เวิร์กช็อปยังไม่เปิดเอาและโดนหลอก
ยังยังครับยังยัง
อืม
คุณแม่ยืนกำหมัดแล้ว
ครับ
อ่ะเดี๋ยวรอติดตาม
ได้ครับฝาก
หรือมีอะไรอยากจะบอกมีอะไรอยากจะพูดไหม มีอะไรอยาก spoil ไหม
ไม่มีครับ
ซีรีส์ที่ริวจินกำลังจะ
เออกัดฟันสุดฤทธิ์
แสดงเรื่องอะไรฝากเลย
ก็ฝาก Mr. Fanboy นะครับครับผม
มีแฟนบอกวันนั้นเป็นยังไงบ้างร้องเพลงวันนั้นเราร้องเพลงอะไรนะคะ
แผลเป็นครับ
เออเป็นเพลงเก่า
เก่าไหม
เก่าไหม เป็นเพลงรุ่นเราไหม
ผม ผมน่าจะเกิดทันแล้วครับ
เกิดทันยังเกิดทันอยู่แต่อาจจะกี่ขวบไม่รู้
น่า น่าจะไม่เก่า <laughs>
เออซ้อมนานไหมคะ
โห ผมซ้อมกับแพท นานนานอยู่นะครับเราซ้อมกันเป็นเดือนเลยครับ
จริงเหรอสำหรับเพลงนี้
ใช่
สุดยอด
เฮ้ยออกมาแล้วเรา
ครับ
มาก
พึงพอใจแค่ไหน
ก็ มันยังไม่ขนาดนั้นแต่ว่าก็เต็มที่กันแล้วครับทั้งริวทั้งแพท
อ่าฮะ
เราก็เต็มที่กันแล้ว
ดูไปกี่รอบแล้วดูของตัวเองไปกี่รอบแล้วคลิป
คือถ้าใครแท็กอะไรผมมาผมดูทุกอันเลยนะครับจริงๆ
จริงป่ะเดี๋ยวแฟนๆแท็กบอก
ก็แบบน่าเกินพันรอบไปแล้วแหละครับ
จริงเหรอเออแสดงว่า happy อยู่อ่ะต้องรอ step ถัดไปเรานี่คือจะมีแววเป็นแบบนักร้องคนต่อไปของ DMD Music ไหม
<laughs> อาจจะยังครับ
อาจจะยังนะ
อาจจะยัง
ต้องติดตาม
อาจจะยังนะ
ต้องติดตามริวจิน
อาจจะยังอาจจะยัง
แต่อยากทำไหมอยากทำไหม
ดูครับ
อยากครับเพราะเป็นคนชอบดนตรีเสียงเพลงอยู่แล้วครับ
อยากอยู่ อาจจะขึ้นพร้อมเฮียซีพึกก็ได้นะเพราะว่าเขาก็ไม่ธรรมดานะท่าโจ๊กเขาอยู่
อ่า
เราได้ป่ะเราได้ป่ะ
อย่า
ไหนลองนี้ลองท่านั้นดูได้ให้พี่ซีเขาดู
ท่าไหนครับ
ท่าที่พี่ซีเขาเต้นเลยเราได้ไหม แซบอีหลีไอ้มนต์รักทำอีหลีเราเนี่ย
ท่านี้
อ๋อเราได้ต้องท่านี้
อ่า
เออ
อ่าสักอย่างนี่แหละครับ
เดี๋ยวรอให้ CEO ซูเปอร์ซันลองดู
<laughs> ได้ครับ
น้องปังสิ่งที่อยากจะถามเลยเขมจิรา
ครับ ครับผม
EP 4
ครับ
เออ
ครับ
เรารู้สึกคือซีนเนี้ยเป็นซีนที่แบบเหมือนแฟนเอาลงนิดนึง
เอาลง
เอา
ไม่ลงโอเคครับ
เหมือนแฟน นิยายอ่ะเขาบอกว่าคือเหมือนประมาณว่าอยากจะให้แบบ
ครับ
ขยี้ให้เห็นว่าคือจริงๆชยศแบบน่าสงสารมาก
ใช่ครับจริงๆชยศน่าสงสารมากกับ ทุกเรื่องราวครับผมคือชยศ เป็นคนที่รักเขมผิดวิธีผิดวิธีมากๆครับผม แล้วก็ไม่รู้ว่าจะแสดงความรักออกมาในรูปแบบไหน แล้วก็ ไม่ได้รับความอบอุ่นจากครอบครัว มากนักครับ
เรารู้สึกว่าแบบซีรีส์อ่ะมันเป็นอะไรที่อาจจะแบบเหมือนมองเห็นปมชยศน้อยไปไหมอะไรอย่างเงี้ยกลัวคนเขาจะแบบไม่สงสารเราหรือเปล่าหรือยังไง
อ๋อ ถ้าเป็นนะซีรีส์ก็ คือจริงๆในนิยายอาจจะจบไปแล้วครับผม อาจจะจบไปแล้วแต่ในซีรีส์อ่ะคือ เขาปูลึกแบบเหมือนแบบเขียน
อ๋อเดี๋ยวจะมีปมที่อาจจะมาอีก
อืมผมก็ไม่ยังไม่แน่ใจเหมือนกันครับผม <laughs> แต่คือชยศ ออกมาเยอะเยอะเยอะมากๆครับผมเกินคาดของปังมาก
อ๋อ จริงๆอ่ะก็คือถ่ายไปเยอะกว่านี้ที่ทุกคนได้เห็นกัน
ๆใช่ครับ
ก็คือแสดงว่าอาจจะมีโอกาสได้เห็นชยศอีก
อาจจะมีครับผม
อ่ะ
ก็ต้องรอดู story ในเขมจิราดูครับ
แสดงว่าคนที่บอกว่าเดี๋ยวจะมีชยศกลับมาอีกไหมก็คือรอเลย
อืมมาให้หายคิดถึงผมก็ <laughs> ยังไม่รู้ดีกว่าครับยังไม่รู้ครับ
ยากไหมยากไหมกับการที่แบบว่าเราแบบเล่นเรื่องแรกเนอะแล้วก็เจอกับนักแสดงที่แบบเก่งๆเขาผ่านมาแล้วด้วย
ยาก ยากสำหรับปังคือยากยากมากๆเลยครับแต่ เป็นอะไรที่ท้าทายแล้วก็ใหม่ๆสำหรับปังมาก คือ เหมือนมันทำให้ปังแบบได้พัฒนาตัวเองขึ้นแล้วก็ได้กล้าที่จะทำอะไรลงไปมากขึ้นครับแล้วก็กล้าที่จะแสดง ใช่ครับ
ซีนที่เล่นกับพี่เก่งกับเล่นกับน้ำปิงอันไหนยากกว่ากัน
ซีน คือมันยากพอๆกันครับผมเพราะว่า
เล่นกับพี่เก่งมันยากยังไง
คือแต่ละซีนมันเป็นซีนอารมณ์ครับก็คือซีนอารมณ์นั่นคือรุนแรงกันมากๆก็คือ มันแบบเท่าที่ดูนะครับผมเท่าที่ดูปล่อยออกไปใน EP 4ก็ คือแบบมีซีนร้องไห้ด้วยกันมีซีนทะเลาะกันคือทุกแทบทุกซีนจะเป็นซีน ที่แบบรุนแรง
หลาย take มาหลาย
กันมากๆอื
take มาสำหรับเรา จะบอกว่า take เดียวผ่านนะ
<laughs> ไม่ใช่ครับ
เดี๋ยวให้ริวจินปรบมือให้เลยนะ
อ๋อไม่
<laughs> ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับประมาณ3-4 take ครับ
อ่ะโอเค
3-4 take
สำหรับซีนขนาดนี้
ใช่ครับก็คือพวกพี่ๆเขาส่งดีด้วยครับส่งในการแสดงครับ
เก่งมาก
พี่เก่งก็คือเก่งเลย
ใช่ครับพี่เก่ง
สอนเรามาสอนเรามา
โอ้สอนครับพี่น้ำปิงก็สอน
เออทำไมคะต้องพูดถึงพี่น้ำปิงด้วยอ่ะยังไงสิ
<laughs> ก็พี่น้ำปิงเขาเป็นคนน่ารักครับ
อ่าน่ารักยังไง
เป็นคนน่ารักแล้วก็
เอาละเอาละเดี๋ยวเรือผีมา
คือแบบ
ระวังโดนจับลงหม้อนะ
อีกแล้วนะ
<laughs> ริวจินบอกว่าระวังโดนจับลงหม้อนะ
อันนี้เราสักดูสะใจนะเขาโดนจับหลวงพ่อเนี่ย
<laughs> ครับ
อ่ะพี่น้ำปิงน่ารักยังไงลูก
ก็พี่น้ำปิงคอยสอนผมแล้วก็คอยแบบ คอยเล่นคอยเล่นด้วย
เขาบอกว่าเราเขินพี่น้ำปิงอันนี้จริงหรือเปล่า
ก็เขินครับพี่
ให้พื้นที่สื่อตรงนี้เลยว่าทำไมเราถึงเขินพี่น้ำปิง
ผมไม่รู้ตัวเองว่าทำไมต้องเขินพี่น้ำปิงแต่ผมเขินรอยยิ้มพี่น้ำปิงอะครับพี่
เออเขายิ้มมันยังไงคะเขายิ้มมันยังไง
คือ <laughs> รอยยิ้มก็หวานหวานหวานมาก
เอาละฉันทำให้ครอบครัวแตกแยกหมดเลย
แล้วก็แก้มป่องครับแต่พี่เขาก็น่ารักกับปังมาก ใช่ครับ
แต่ริวจินลองโคบเป็นพี่น้ำปิงหน่อยสิ
ฮะอะอะไรนะ
<laughs>
หวานแก้มป่องลองโคบเป็นพี่น้ำปิงให้ฟังหน่อย
ทำมาแล้วครับทำมาแล้ว
ดูสิว่าจะเขิน อ่ะไม่ฟังยังไม่เห็นเลย
ไม่น่าได้มั้งครับเพราะว่า
อันนั้นมันยูนิค
ใช่ครับ
ใช่ทำก็ไม่เหมือนหรอกเนาะ
ใช่
แล้วเราเขินพี่น้ำปิงพี่เก่งเขาไม่ว่าอะไรใช่ไหม
ไม่ว่าครับพี่เก่ง
กัดฟันนะเรา
support น้อง
เป็นยังไงบ้างคะ
<laughs> กัดฟันครับพี่เก่งกัดฟัน
การเข้าคู่กับของทั้งแบบสองคนเนาะทั้งคู่เติ้ลเฟิร์สวันอันนั้นเขาก็แบบว่าข้างรักสุดมาค่ะฝั่งนี้เราก็ข้างรักสุดเราอยู่ในกองแล้วเราแบบเหนื่อยบ้างไหม
ครับ อืมผมเข้าใจครับผมกับ ความคลั่งรักของพวกพี่เขาครับ
ก็คือทำใจได้
ทำใจได้ครับก็คือพอเห็นพวกพี่เขาคลั่งรักผมก็มีความสุขแล้ว
เออ
พอพวกพี่เขายิ้มผมก็ยิ้มแล้ว
เพราะว่าเราก็คือเป็นหนุ่มวายเหมือนกัน
แค่นี้ครับ <laughs> ใช่ครับ
เมาส์ของคู่นี้ให้พี่สักนิดนึง ก่อนจะหมดวันนี้อ่ะ
อ่าครับ
เมาส์คู่พี่เติ้ลเฟิร์สวัน ก่อน
เมาคู่พี่เติ้ลเฟิร์สวันเหรออ่ะให้ริวจินก่อน
วันยังไง ให้เรจิน
ให้ริว
ฮะ
เมาส์เติ้ลเฟิร์สวันซีเป็นยังไงบ้าง
จินก่อน เมาเท่าที่ดูมาซีนที่ผ่านมาแบบมีซีนพี่เติ้ลแก้เสื้ออะไรด้วยอย่างเงี้ยในน้ำเนี่ย
อ
รู้สึกยังไงบ้างที่พี่เฟิร์สแกล้งพี่เติ้ลอะไรอย่างงี้
ื ม
รู้สึกยังไงบ้างยายแป๋วของเขาเนี่ย
<laughs> ใช่ รู้สึก
ไม่มีอะไรจะพูดครับนอกจาก
<laughs>
อันนี้คือฮอปแบบตีๆเลย
<laughs>
คู่นี้จับคู่กันฮอปก็คือคู่ที่ทำฮอปเลย
ใช่ครับ
ซีนที่ทำไม่ต้องซีนนอกเขมจิราที่เขาแบบว่าเสื้อโชว์เสื้อหลังจากยิงได้นี่ เราว่าไงบ้าง
โชว์เสื้อ อืม
เซ็กซี่ไหม
ตาแป๋วอะครับ
เดี๋ยวแซ
<laughs> อ๋อยายแป๋วยายแป๋ว
อันนี้คืออะไรเกรงใจไม่กล้าเมา
เดี๋ยวพี่ชายสุดที่รักแอบมาดู
เออเดี๋ยวกลับไปสอนพี่เฟิร์สปอกไก่ว่าเราเมา
ครับผม
เก่ง-น้ำปิงซิเดี๋ยวรอโอกาสนี้
เก่งพี่น้ำปิงเหรอ ก็คือ พวกพี่เขาหวานกันมากอะครับผมจนผมอะ
ในเรื่องหรือนอกเรื่อง
อ่ะ
หวานกันมากอ่ะ
<laughs> ทั้งในเรื่องทั้งนอกเรื่องเลยครับผมคือพวกพี่เขา support กันตลอดคืออยู่ด้วยกันอะแล้วก็ น่ารักกันมาก ใช่ครับก็คือผมก็ แอบอิจฉาอยู่นะ <laughs> แอบอิจฉาพี่เก่งอยู่นะ
อ่ะมีสอนพี่เก่งฝากบอกพี่เก่งหน่อยสิ
ใช่ครับ ก็พี่เก่งก็ อย่าดุผมมากแล้วกันครับ อย่าส่งสายตาดุๆมาให้ฟังนะ
อ๋อเพราะเราชอบส่งสายตาหวานค่ะพี่น้ำปิงหรือเปล่าในดูสายตา
<laughs> อ๋อชอบแอบมองอยู่ห่างๆครับ
อ๋อ
<laughs> พูดเล่นพูดเล่น
เดี๋ยวพี่ให้ฟังฝากเขมจิราหน่อยละกัน
ครับผม
EP ต่อๆไปจะมีความพีคยังไงบ้าง
ก็ขอฝากเขมจิราต้องรอดด้วยนะครับ EP 4จบไปแล้วครับผมรอดู EP 5ต่อเลยครับผมว่าจะมันเข้มข้นขนาดไหนครับผม ฝากเขมจิราต้องรอดด้วยนะครับ
ถ้าใครคิดถึงชยศต้องทำยังไงคะ
ใครคิดถึงชยศให้เปิดรูปชยศดูครับผม แล้วก็เตรียมหม้อมาดูชยศอาจจะอยู่ในหม้อก็ได้ครับ
เออ เดี๋ยวจะฝากหน่อยค่ะผลงานอะไรว่าไป
ก็ ฝาก Mr. Fanboy ด้วยนะครับ เราสุดใจนายแฟนบอย ใกล้จะเปิดกล้องแล้วครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ นั่นแหละครับ ฝากเขมจิราด้วยนะครับ
ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ